สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับม้าในช่องของมีม้านะครับวันนี้ม้าก็อยู่กลางนาเหมือนเดิม โอเควันนี้ม้าจะมาปลูกผักแล้วนะครับได้เวลาปลูกผักแล้วตอนนี้แม่ก็ถางป่าเพิ่มให้ ก็สองคลิปแล้วที่จะมาปลูกผักไม่ได้ปลูกสักทีเลย วันนี้ว่างแล้วเดี๋ยวจะมาปลูกผัก ก็มาร์กได้ ขุดดินไว้ ตอนนี้ขุดไปแล้วสิบหลุม ก็จะขุดอีกสิบหลุมปลูกยี่สิบต้น เอาแค่นั้นพอ เพราะว่าวันนี้มีเวลาน้อยมีเวลาแค่แป๊บเดียว ตอนนี้ก็เย็นละโอเคเดี๋ยว เราจะไปขุดต่อขุดตรงนู้นขุดตรงนู้นส่วนแม่ก็จะถางต่อไป เอาไว้ปลูกไปเรื่อยๆครับก็โอเคมาตั้งกล้องแป๊บ เดี๋ยวจะขุดต่อ
เดินได้
โอเคตอนนี้มาก็ ขุดหลุมเสร็จแล้วเดี๋ยว ไปเอาเบี้ยผักกัน เบี้ยผักอยู่ในนี้ นี่มะเขือ อันนี้ก็มะเขือ แล้วก็อันนี้เป็นพริก บรรยากาศท้องนา เดี๋ยวไปปลูก นู่นแม่ก็ ถางหญ้าใกล้จะเสร็จแล้ว โอเคเดี๋ยวมาร์ค เอาเบี้ยผักลงหลุมก่อนมันต้องใช้สองมือ นี่มาร์คก็ ลงผักเสร็จแล้วเดี๋ยวจะปลูก หมดเลย ทุกคนฟังเสียง มีทั้งเขียดมีทั้งเสียงนก โคตรฟินอะ เงียบ บรรยากาศโคตรดี โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้มีแค่ปลูกผักกลางนา อย่างเดียวเราแค่มาขายบรรยากาศกลางนาครับว่าบรรยากาศตอนเย็นเป็นยังไง เดี๋ยวผักก็แค่ เอาออกจากถุงดำแล้วก็ลงดินดินกบแค่นั้นจบครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ แต่ว่า เราจะพามาดูบรรยากาศตอนเย็นแค่นั้นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยแล้วกัน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย